โอ้โห เป็นไงฮะ ร้องเพลงนี้รู้สึกไงฮะ ผมถามคชา
เขาถามผม
ผมถามคชา
เราจะบอกว่าเป็นเพลงที่เราไม่ได้ร้องกันนานมากนะ
เป็นเพลงที่ร้องยากมากนะ
ร้องยากมากด้วยนะ
ตุ๊กปิดตุ๊กเป๋กันไปเลยนะเมื่อกี้
ก็ เฮ้ย ตุปิตุเป๋คนเดียวหรือเปล่า
ก็หมายถึงเนี่ยตุ๊กปิดตุ๊กเป๋ไง
ได้อยู่ นะฮะก็
อะไรนะครับ ฮะ
ไม่ตอบอะไรเหรอ อ๋อแต่เขาถามว่ายังไม่ได้ตอบเลยว่าตะเกียที่ถามมารู้สึกยังไง รู้สึกดีใจฮะที่ได้ร้องเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกไปแอบตุปัดตุเป๋เหมือนกันนะผมไม่ได้ร้องนานแล้วก็เพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เพราะแล้วก็ที่สำคัญร้องยากมาก
พอร้องกัน3 คนไง
ใช่ เกี่ยวเลย
เอาจริงนะ3 คน ใช่ไหม
ใช่พี่ๆวันทูทรีโชว์ร้องกัน3 คน
แต่เราโชคดีเรามีทุกคนช่วยร้อง
เดี๋ยวนี้คารมคมคายมันดีขึ้นมาก ออกจากบ้านมา4 ปี
ว่าไง
การพัฒนามันดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆ
แน่
เหมาะสมแล้วที่เป็นแนวหน้าของรุ่นเรา
แนวหน้านี่คือส่งไปตายก่อน
ไม่ใช่
ใช่ไหม แล้วแนวหลังอย่างเงี้ยก็เดินอย่าง เดินอย่างเงี้ยแบบเหยียบย่ำไปเลยฮะ
ก็ว่าไปนั่น
ล้อเล่นล้อเล่นแซวเล่นนะ
พอเรามาพูดกันถึงรุ่น8ก็4 ปีแล้ว
นานมาก
นานมากนะฮะ
นะครับผมนานไหม ไม่นานเลยเชียร์แต่รุ่น2รุ่น3เนี่ยก็มีบางคน เนี่ยบางคนเนี่ยรุ่น3
จำได้ใช่ไหม
รุ่น1ก็มีรุ่น1ก็มี
รุ่น2ก็มีรุ่น2ก็มีแถวๆเนี้ย
ไม่นานหรอกไม่นานหรอก
แก๊งพี่บอยอ่ะจำได้ว่ามีอยู่แถวเนี้ย
บอยไหน
พี่บอกป๋าบอยแล้วไง
อ๋อมีหลายบอยไง
บอยพิษอ่ะ
อ๋อบอยพิษนะฮะอ๋อครับผม บอยพิษ
หลาย
เรียกเพื่อนเลยบอยพิษอ่ะ
ๆ
มีคลิป
อย่าไปบอกป๋านะ
ป๋ารู้ทุกเรื่อง
เอาเหรอ
ป๋าอ่านข่าวทุกเช้า มีข่าวมึงด้วย เยอะแยะ
คุณ
ฮะ อะไรนะ นักข่าวมาถามไง เกาเหลาบ้าง
ไม่มีงานบอกเกาเหลา
อะไรนะ
พอมีงานบอกคว่ำเกาเหลา
ก็ดีไง
ดีคือเรื่องดี
จะได้เป็นข่าวไง
ถูกต้อง
เดี๋ยวสักพักเนี่ย ไปบ้านยังเป็นข่าว นะ ไปอาบน้ำที่บ้านก็เป็นข่าว
เดี๋ยวสมัยมัธยมพวกเธอไม่เคยเป็นกันเหรอแบบ
งงมากมาย
ไปบ้านเพื่อนอย่างเงี้ย ไม่เคยไปบ้านเพื่อนกันเหรอ โอ้เป็นเด็กเรียบร้อยนะพ่อแม่สอนมาดีมากเลย เลิกเรียนแล้วกลับบ้านเลยด้วย
นี่ก็ไม่เคยไปบ้านเพื่อนเหมือนกัน จริง มีแต่เพื่อนมาหา
เดี๋ยวได้ไปเร็วๆนี้
อะไรนะ พิธีกรสุดสวยของเรากลับแล้วครับบ๊ายบายพี่แจ๊คสวัสดีครับ อันนี้ไม่กลับอยู่โอเคอยู่ต่อนะนี่นะฮะ
ยังไม่กลับ
รู้ทุกเรื่องเลยนะฮะ ต้องขอบคุณเขานะครับผมที่ทำข่าวให้เรา
ครับผม
นะคอยแก้ข่าวใครทำข่าวตลอดนะ เดี๋ยวจะทำข้าวท้องกันตอนนี้
ทำได้
ฮะ ตอนนี้เด็กๆปิดหูไว้นะครับ18 ขวบนะครับ18 ปีบัตรประชาชนยังฮะ โอเคนะ ไม่เลยไม่บวกเรื่องปกติไง นะแล้วมาถึงเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย
ก็มาจาก F8
จากเผื่อลืมอ่ะ
จากเปิดลืมมา F8
ใช่
แล้วก็
นี่เขามีเวลาให้เรากี่ชั่วโมงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรนะครับ กะวันเดียวจะไม่เอาอีเวนต์คู่อีกแล้วใช่ไหม
อยากฟังเพลงต่อไหม
เดี๋ยวขอร้องเพลงเพลงหนึ่งก่อนนะค่อยพูดกันใหม่ ขั้นแบบพักแบบเปลี่ยนอารมณ์นิดนึง
เป็นอีกหนึ่งเพลงนะของเพื่อนเราในรุ่น F8 นั่นเอง เพลงนี้ร้องได้กันอยู่แล้วล่ะ ร้องพร้อมๆกัน
ทีนี้ต้องมีเต้นด้วย
เต้นเป็นไหม
เต้นมั่วๆเต้นตามสเต็ปเราฟรีสไตล์
มีใครที่เขาเฝ้าคอยแต่เธอตรงนี้ หรือยังไม่ใช่แค่บังเอิญแต่ตั้งใจเดินมาให้เจอ มีใครที่เขาเฝ้ามองแต่เธอตรงนี้หรือยังไม่ใช่แค่คิดถึงแต่ห่วงใยเธอเสมอ
ว่า
ไม่เคยพูดลอยลอยให้มันเกินไปไม่เคยรักบ่อยๆแต่ไม่ได้บอกให้ใครบอกว่ารักเบาๆในใจเท่านั้น ไม่ใช่ผมลิขิตที่เขียนเอาไว้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นความตั้งใจ อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอนั้นไม่ตั้งใจ ถ้าเธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้
เอาแล้ว คราวนี้เป็นแบบ free time แล้วยาว เอาเต้นเลยแล้ว เฮ้ยจากญี่ปุ่นหน่อยญี่ปุ่นหน่อย ชุบแป้งทอดทำไง
โอ้ นี่ก็หนาทั้งตัวอยู่แล้ว
พยายามเฝ้าดูเพื่อจะได้รู้ว่าเธอชอบอะไรพยายามเข้าใจจะได้ให้เรื่องคุยกับเธอ ที่เขานั้นคอยเฝ้ามองแต่เธออยู่นี้รู้ยังแค่ต้องการดูแลและอยู่ข้างเธอเสมอ ทุกวันเราอย่างนั้นเรื่อยไป แต่ไม่ได้บอกให้ใคร เบาๆในใจเท่านั้น อยากให้เธอเข้าใจสักครั้ง เธอคงจะไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอแม้ไม่ตั้งใจ ได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจกับความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้รู้ยัง
โอ้โหทุกคนร่วมกัน ข้างล่างชูได้ไปสูงก็ได้นะ สุดท้ายแล้ว
สุดท้าย เธอคงยังไม่รู้ ว่ามีหนึ่งคนแอบรักเธอแอบดูแลแต่เธอทำอะไรเพื่อเธอแม้ไม่ตั้งใจ เธอได้ฟังเพลงนี้ ก็อาจจะพอได้รู้ใจ ความจริงข้างในที่มันทำยังไงก็ไม่กล้าพูดออกไป สักที ว่าใครที่อยู่ตรงนี้ รู้ยัง I will let you know 'Cause I like you baby, 'Cause I need you baby.
อ๋อ เกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นครับข้างหน้า พร้อมไหมครับพร้อมไหมชอบไหม โอ้โห อะไรนะครับ ไม่ได้ยินเหรอฮะ อ๋อขอบคุณมากครับผมนะฮะ ขอบคุณครับ มีพวงอะไรขายตรงนู้นนะฮะซื้อได้ นะครับผม